ไป นี่พี่ๆน่ารักนี่ใช่มิงกะลาบาไหม ไม่ใช่บ้านเราเราก็คนไทยเหมือนกันใช่ไหม
คนอาข่าค่ะ
อ๋ออาข่าอาข่านี่อะไรนะ
ดูธรรมา
บลูทามา หายไปในพริบตา เมื่อกี้มีหมู่บ้านเมียนมาอยู่ตรงนู้น เผลอแป๊บเดียวหายไปเลย
ช่องอะไรครับ
Sook Sj ครับ
Sook Sj
Channel ครับ บ๊ายบายนะครับ
SOOK
SOOK นะครับ
ครับบอกติดตาม
ป้าครับ อันนี้เราจะไป ผาหมี ดู
นี้
ผาฮี
ต้องผ่านพระธาตุดอยช้างมูบ
แล้วเราก็ได้ชุดใหม่ มาขึ้นดอยทั้งทีอยากได้ชุดใหม่ เปลี่ยนชุดใหม่ สวยนะเนี่ยทุกคน โอ้ แดดออกแล้ว ป้ายมองไม่เห็น แดดออกแล้ว แดดออกตอนบ่าย 3เอา <laughs> เห็นแดดตอนบ่าย 3
กินนิดเดียว
อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งที่เส้นทางนี้ที่มาเที่ยวกันคือ นี่ไงสาธุในดอยช้างมูบ ไหว้ไหมแวะไหว้พระ ไม่เนาะ มีลูกชาติติดหมดเลย เดี๋ยวมันจะ
บ้านจะลอง
อันนี้ลงไปบ้านจะรอ ถ้าเราแวะช้างมูบเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปผาฮีไม่ทันไปผาฮี เพราะว่าตอนนี้มัน 3 โมงแล้วเนาะลุงเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเขา เพราะเราขึ้นมาสาย
20 กิโล
แล้วเราก็ต้องไปแม่สายอีกผ่านไป นี่ลงไปตรงนี้จะเป็นบ้านจะรอวันนี้รถเยอะแฮะเส้นนี้ เราผ่านมา
ไปฮีมั้ง
นี่ทุกคนแต่ละคนนี่ไปเที่ยวผาฮีกันมา ผาฮีผาฮี เดี๋ยวเราก็จะเลาะ ถนนเส้นนี้คือ จะเป็น
เรียบถนนยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์เป็นเส้นทางแบบ
เรียบ
ชายแดน ดูถนนคนละ
ซ้ายมือเป็นพม่า
ซ้ายมือเป็นพม่าแต่ทุกคนดูว่า ถ่ายได้ใช่ไหมลุง
ถ่าย
ถ่ายในรถได้ เดี๋ยวเราจะพาไป
เขาไปถ่ายใน
เราไม่ได้ไปถ่ายของเขาข้างในเนี่ยเส้นทางเนี่ยมันจะเป็น ถนนผ่าน
เนี่ยครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้ทหารเรา
อ๋ออันนี้คือทหารเราใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้เขาห้ามถ่ายโอเคฐานปฏิบัติการดอย ผาเมืองไป น่ารักชุดเนี้ยไป สวยดี เราถามพี่ๆเขาว่า เราถ่ายรูปได้ไหม อันนี้คือ น้อง อันนี้พี่ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ใช่ ได้ใช่ไหมคะขอบคุณเจ้า ถ่ายได้สวยมากเลยบาย เดี๋ยวเราถามก่อน ตรงนี้เปิ้ลเรียกว่าอะไรคะ
ใช้เวลาไปประมาณ40 กว่านาทีที่มา
ฐานปฏิบัติการช้างมูบ ตรงนี้เป็นพม่า
พม่า
ตรงนี้เป็นไทย
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วจากนี้ไปผาฮีไกลไหมคะ
ผาฮีเหรอ ไม่ไกลครับประมาณ 5 4-5 โลนี่
4-5 โลเนาะ ตรงนี้ถ่ายได้เนาะ
ถ่ายได้
ขอบคุณค่ะ ถ่ายเอากล้องได้ไหมบ๊ายบายเนี่ย นี่พี่ๆน่ารักนี่ <laughs> ไป
ถ่ายกับน้องเขาไหม
ฐาน ปฏิบัติการ
ผาเมือง
ผาเมืองช้างมูบโอ้ นี่เป็นแบบกลแบบเข้าไปอย่างนี้เลย นี่ นี่ ขึ้นฐานปฏิบัติการทำไมเขาต้องย้อนอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวพอไหม
<laughs>
โถ ไปกินอย่างอื่นมั่ง
บางทีก็อยากรู้ว่าทำไมต้องทำเป็นฐานเดินฐานกลมอย่างนี้ นี่เป็นที่เที่ยวที่ใหม่ วางลื่นนะจ๊ะ โอ้ เอ๊ะ เมื่อก่อนมันไม่มีเที่ยวใช่ไหมลุง หรือว่ามันเพิ่งมีเที่ยวตอนนี้
ก่อนไม่มี
แต่ก่อนไม่มีนะนี่ มีดอกกุหลาบ สวยด้วยทุกคน นี่ฝั่งนู้นคือ เมียนมา ฝั่งนี้คือไทยแลนด์ของเรา เดี๋ยวเราพาไปดูดอกกุหลาบดีกว่า ดอกกุหลาบสีม่วงนี่สวยมากทุกคน นี่ งามขนาด นี่ ฐานปฏิบัติการ ผามูบ โอ้โห สวยจัง
วิดีโอแล้วไปแคปเอา มันแคปแล้วมันหมดแล้ว
มีกาแฟ จุดชมวิวดอยช้างมูบ เอาตรงนู้นคือฐานพม่าใช่ไหม
ใช่ธง
อ๋อ อันนั้นคือ นี่ชายแดน
ก็จะอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันซ้ายมือ
นี่เหมือนมาก
ไปถ่ายไป
โอ้โห ครั้งแรกที่มาเที่ยว แลนด์มาร์คแห่งใหม่ สวยดีหอง เปิดประสบการณ์ ชายแดน เมียนมา นี่ไง แนวชายแดนไทยเมียนมา วันนี้ผู้ใหญ่ของเราพาเที่ยว เมื่อกี้เราไปที่ไหนนะ
ธงชาติปลิวไสว
ไปที่ไหว้พระแล้ว เส้นทางเนี้ย ที่เราจะผ่านไปผาฮีมันจะมีชายแดน เขาเรียกว่าฐานปฏิบัติการช้างมูบ
เลยผาช้างมูบมานิดหนึ่ง
ชายแดนไทยเมียนมา ลุงเขตรั้วนี่ใช่ไหมเป็นของไทย ถ้า ลุงเดินมาทางนี้เร็ว อันนั้นคือเมียนมาใช่ไหม
ใช่แล้ว
อันนั้นคือเมียนมานะทุกคนเดี๋ยวเราจะซูมให้ดู ถ้าเขตแดนตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นของ ไทยเดี๋ยวเราซูมให้ดูซูมหมู่บ้านให้ดู
ปังแก
นู่น หมู่บ้านอะไรคะ
ปังแก
ปางแกปางแกของเมียนมา โอ้มันเจริญนะเนี่ยลุง
โน่นของมาโน่นของมา
แล้วว่าว้านี่อยู่ไหน
อันเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อนี่เหรอ อันนี้มันเจริญนะเนี่ยลุง
รัฐว้าเจริญ
ดูหลังคาเป็นสีเป็นสีเลยนี่ที่ทุกคนบ้านอะไรนะคุณลุงปางแก
ปังแก
อันนี้คือ นี่รั้วนี่คือเป็นของไทย
นี่ฐานปฏิบัติการพม่า
อันนี้คือฐานปฏิบัติการพม่า
ชาติ
โอ้โห เปิดประสบการณ์ใหม่เที่ยวชายแดนตะเข็บชายแดนของแท้ อากาศดีจริงเลย อากาศดีจังเลยอันนี้ของ ประเทศไทยนี่ธงชาติไทย อ๋อนี่ไง ช้างมูบ สวัสดีค่ะ มากับใครจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปให้ ขอให้นั่งหรือให้ยืน ตรงนี้คือ ด้านหลังของเรานี่คือ
เมียนมา
เมียนมา บิงมิงกะลาบะ
เมียนมา
มิงกะลาบะ โอ้ดอกนี้ดอกงามขนาดดอกสีม่วงเนี่ยไม่รู้ว่าดอกอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงมุมนี้ ขยับมาตรงมุมนี้ให้หน่อย โอ้สวย สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู ดูลุงถ่ายมุมนู้นหน่อยดูกระหมอกมันลอยขึ้นมา ตรงสาวๆนั่น
ดูเมฆลอย หมู่บ้านที่เห็นข้างล่างของพม่านะครับ
หมู่บ้านอะไรนะ
ปางแก
ปางแก
ไม่ไกล มึงเปิดใหม่มึงเปิดใหม่
คุยยังคะนี่
ไม่เลยที่มันเชื่อใจไม่ได้
จิกุ้ง
จิกุ้งเหรอ มา อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวถ่ายให้ ดอกมังหนาวอ่ะ งาม อากาศก็ดี นี่อะไร จิกุ้ง นี่ เด็กๆ
ตอนแรกกูนึกว่าพวกมึงจะไม่รู้ทางขึ้นมาตรงนี้แล้วหน่อย มึงไก่แล้วน่ะตอนแรกกูนึกว่าจะ
เยอะ
กูจอดรอตรงทางโค้งอะพวกมึงเห็นไหม
ใช่ เดี๋ยวดูมุมนี้ก็สวย หนุ่มน้อย ป้าขอถ่ายรูปนี้ให้ป้าหน่อยได้ไหม
นะครับ
<laughs> บายบายหน่อยสิบายบายกล้องหน่อยนี่หนุ่มน้อยบนดอย อยู่บ้านไหนครับ
ปากกล้วยครับ
ปากกล้วย นี่ให้เด็กๆบ๊ายบายหน่อย สวัสดีหน่อยสวัสดีช่อง YouTube ให้หน่อยสวัสดีครับหล่อๆทั้งนั้น <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆที่มาบนดอยตุงที่เที่ยวใหม่โอ้โหสวยมากเลย มีชิงช้าด้วย นี่ โอ้ หมู่บ้านเมื่อกี้มองไม่เห็นเหรอ เฮ้ย หมู่บ้านหายไปในพริบตา หมู่บ้านอย่างก็ลุง ปางแก นี่ทุกคนเมื่อกี้เรามองดูอยู่ตอนนี้ ไม่เหลือแล้วปางแกหายไปในพริบตา ลอยมา สวยมากทุกคน ครั้งแรกเลย หายไปในพริบตา เมื่อกี้มีหมู่บ้านเมียนมาอยู่ตรงนู้น เผลอแป๊บเดียวหายไปเลย ฮะ บ้านอะไรอย่างก็หมู่บ้าน
ขาวค่ะ
ผาหรือผ้าไหน
ผาหรือผ้าก็ไม่รู้นะเห็นเขาเรียกว่าผาขาวผาขาว
เอาผาขาวเป็นของเมียนมา
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่ ต้องขออภัย FC ถ้าให้ข้อมูลผิดเพราะว่าปางแกอยู่มุมนู้น แต่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอันนี้คือหมู่บ้านผ้าขาว ถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะเดี๋ยวไว้จะหาข้อมูลมาให้แต่พี่เมื่อกี้บอกว่าตรงเนี้ยที่เราเห็นมุมนี้เมื่อกี้คือบ้านผ้าขาวของเมียนมาทับบนไผ่แก่ อยู่ข้างบนนู่นมั้ง แต่ อ๋อแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราไป ต่อก็ได้ผาฮีปะ ดอยช้างมูบ ไป เดินทางต่อมาแวะตรง ฐานปฏิบัติการ ผามูบนี่ ลงทางนี้ไหมดูเจ้าหมานี่กินอะไร
กระดูก
นู่นดูเด็กๆมันถ่ายรูปกัน มองไม่เห็นเลย ไป นี่คืออะไรอ๋อนี่คือ
ที่เหนือไง
ที่เหนือ อ๋อนี่คือเหนือ
ชื่อช่องอะไรครับ
Sook Sj ครับ
Sook Sj
Channel ครับ บ๊ายบายนะครับ
SOOK
SOOK นะครับ
ครับบอกติดตาม
ป้าครับ ป้าอยู่ช่องอะไรครับ นี่ ฐานปฏิบัติการไป ลงไปกันเถอะ บ๊ายบายเมียนมามิงกะลาบา ไม่รู้ว่าฐานพม่าเขาให้เราถ่ายได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ เดี๋ยวถ้าเราเดินขับรถผ่านไป ถ้าที่ฐานพม่าเขาให้เราถ่ายได้เราก็จะ แวะเที่ยวแวะถ่ายให้ FC เราดู แต่ว่าถ้าถ่ายไม่ได้เราก็ผ่านไปผาฮีเนาะเจ้าปะ มีต้นอะไรไม่รู้เนี่ยผ่านมาลองแวะดูนี่ เส้นเขตแดน ก็คือรั้วตรงนี้ สวยงาม อะไรนะจ๊ะ ซ้ายมือคือเมียนมา มิงกะลาบะ ส่วนทางนี้ก็สวัสดีไทยแลนด์ อันนี้น่าจะเป็นสาวพม่าเนี่ยเดินมาเนี่ยใส่ชุดสีแดง เดี๋ยวเราทักทายสาวๆกันดีกว่า นี่ ค่ายกล นี่ ว้าว นี่ไง อันนี้คือเมียนมา ส่วนนี้คือไทยแลนด์ ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ใช่มิงกะลาบาไหม
ไม่
ไม่ใช่ บ้านเราเราก็คนไทยเหมือนกันใช่ไหม
คนอาข่าค่ะ
อ๋ออาข่าอาข่านี่อะไรนะ
ค่ะ อุดูธรรมา
อบูธามา
<laughs>
อาดูธามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้แล้วมันมีอีก
เนี่ยเดี๋ยวชนไหนไม่รู้
อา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 บู
ชนไหนอะไรนั่นอะไรกัน
อาดู อาดูธามา เฮ้ ไม่ใช่มิงกะลาบาอาอาดูอาอาอาบูธามา
อูดูธรรมา
<laughs> อะไรนะคะ
อูดูธรรมา
อูดูธามา
โอเค
อูดูธามา
ชัดเจนแล้วอันนี้
อูดูธามา ถ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นมิงกะลาบา
มีกระบา
ถ้าฝั่งนี้ก็สวัสดีค่ะ ไป มิงกะลาบาบาซิน อาบูธามา ไป FC บ๊ายบาย เมื่อก่อนไม่มีนะเนาะบูซึงเนาะเมื่อก่อนไม่มีตอนนี้มีแล้ว จุดชมวิวนะคะ ตรงนี้ฐานปฏิบัติการปิดก่อน